เอารถป๊อปก่อน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปด
อันนี้ เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด เอ ยี่สิบแปด นี้ยี่สิบเจ็ด ข้อใหญ่ ตัวนี้จะมีคาบูเหลี่ยม แล้วก็เป็นท่อม้วน
มันก็พูดเองหมดแล้วนี่ไลฟ์อยาก
อ่ะ เอาดิ
สวัสดีค่ะ
ไหนสตาร์ทดิ
มา มาต่อต่อ
เอ่อ สตาร์ทดิเป็นไง เบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อย น้ำมันจะหมด
อันนี้ยี่สิบแปดข้อใหญ่
อืม
สีม่วงนะคะ
นู่นยี่แปดนี้ยี่สิบเจ็ด
อันไหน
นู่น
อันนี้ยี่สิบเจ็ดอันนี้ยี่สิบแปดตัวสีม่วงนี้
เอ่อ
เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ดนะคะ สีม่วง
ตัวนี้เป็น
สีสวย ให้ดูรอบคัน
อืม
สวยเลย
อืม
พร้อมใช้
คันนี้นะครับ ขายเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ คันนี้ เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง
ข้อใหญ่
สองพันห้าร้อยบาท
โอเค
สีม่วงนะคะ เอ ยี่สิบเจ็ด
เครื่องดีเปล่า
มาดูตัวต่อไป
เดี๋ยวลองดู เอามาสตาร์ทกำเบรกให้หน่อยเลยเนี่ยกำเบรกฝั่งเนี่ย
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด อ่ะดูคันนี้
คันนี้เป็น เอ เอฟ ยี่สิบแปด นะคะ สีส้ม
อันนี้เก็บสีมาใหม่นะครับ งานทำสีมาใหม่ รถบน รถบน รถบนนะครับ อันนี้
สวยเลย สีส้มนะคะ เอ เอฟ ยี่สิบแปด
เอาดับข้าง
คันนี้ก็เปิดในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
อ่า ตัวนี้มันเป็นดิสหน้าแล้วครับ อันนี้เป็น ที ที เอ็กซ์ หัวฉีด ไหนตัดดิ คันนี้ขายอะไร
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท เช่นกัน
นี่สตาร์ทแล้วเหรอ
ยังมาแล้วเครื่องเงียบมาก
เครื่องเงียบกริบเลยครับ
บอกเลยว่าเงียบ
อันนี้ภาษีหกสี่ป่ะ หกสามหกสี่ เล่มโอน
อันนี้มีมีเล่มชุดโอนครบนะคะ
อ๋อ ขายไม่แพงหรอกครับ หมื่นสองห้าร้อย
สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
เงินสดกำมาเลย หมื่นสองห้าร้อยครับ หัวฉีดนะครับ
สภาพพร้อมใช้เลย
อืม อันนี้อ่ะ
นี่มีนิดหน่อย
นี่มีทลอยถลอกตรงนี้หน่อย
ตามการใช้งาน
ครับ อ่า อันนี้
ประมาณร้อยยี่สิบห้าหัวเถิก
ตอนนี้เป็นเว็บ S นะครับหัวเถิก
ภาษี
ตัวนี้ภาษีหกสามใช่ไหม
นี่ภาษีหกสาม
ภาษีหกสามตัวนี้ไม่รู้สึกจะใช้ได้นะ เออไม้ใช้ได้หมดเกณฑ์น้ำมันก็โอเคเห็นเนี่ย เห็นเปล่าเกณฑ์น้ำมันก็ขึ้นอ่า เอส ร้อยยี่สิบห้าเอาไอ้ติดเด้ เอาติดเครื่องนี้ ตูดบังกล้อง อ่า เครื่องเงียบเงียบ
ให้ฟังเสียงชัดๆ
เงียบ ได้ยินเสียงเมา นี่เงียบเงียบ
สีสวยเปลือกสวย
เดินนิ่ง อ่าชุดสีก็พอได้ครับ เอ เอฟ ทะเบียนเต็มครับ ดูดู ทะเบียนเต็มนี่ โอ้ เต็มจอป่ะล่ะเนี่ยเนี่ย อ่า ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแซวเล่นได้ครับ เท่าไหร่คันไหนคันไหนเท่าไหร่ครับคันไหน ถามมาเลยครับ
นี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะคะภาษีหกสาม
อ่าถามคันไหนเท่าไหร่ถามมาเลยครับระบุมาได้เลย อ่าตัวนี้เป็น มีโอ เอ็มเอ็กซ์
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านะครับหัวฉีดอ่ะตัดเครื่องเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าไอ
ตอนนี้ภาษี ภาษีเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่หกสามก็หกสี่เนี่ย อ๋อไม่ใช่อันนี้อันเก่าแล้วแต่จริงๆนะมันไปต่อมาแล้วอันเนี้ย อ่า ตัวนี้ก็มีตำหนิครับชุดสีแตกอ่า
ขนาด
อันนี้ชุดสีมันแตก นะ แต่เครื่อง
ราคาคันนี้
รับรองได้ว่าเครื่องนิ่มกริบฮะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
อ่าคันนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นอันนี้เป็น เค อาร์ ขำอะไรพี่ต้น นี่เป็น เค อาร์ นะครับคันนี้เมื่อกี้เปิดเบอร์ไปแล้ว
ภาษี หกสี่
เค อาร์ นะครับทะเบียนเต็มภาษีหกสี่นะครับไหนสตาร์ทหน่อยเด้
โอ้ยสตาร์ทได้
ready ready สตาร์ทหน่อยเด้
สตาร์ทได้เหรอ
ปิดกุญแจยัง เอาลองดูเด้ผู้ถ้าผู้หญิงสตาร์ทไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อไปแล้ว
เดี๋ยวดิ ใช่เหรอเธอ
เออ
สตาร์ทได้ไหมเนี่ย
สตาร์ทได้สตาร์ทดิ เออเบิ้ลหน่อยโห เบิ้ลตัดอ่ะเบิ้ลตัดอ่ะ เต็มเต็มมือเลย พอพอเดี๋ยวข้างบ้านด่า
ยกโชว์แล้วเนี่ย
ซื้อไหมพี่ซื้อไหม <laughs> เทซื้อเลยพี่ คันนี้เปิดที่สามแปดห้านะครับสนใจคุยได้พี่ เครื่องเป็น พอแล้วพอแล้วลูกพี่พอแล้วครับ
ขออนุญาต ไม่ฟังเสียง
เอาเครื่องเดินนิ่มนะครับตัวนี้เป็นเสื้อหนึ่งแปดห้าห้า
ต้องยกโชว์เนี่ย
เป็นคาบูเคเบิร์ดนะครับเล่มทะเบียนโอนเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็มภาษีหกสี่ป้ายมีหลังมีนะครับ เครื่องจบแล้วนะครับคันนี้เอาไปไม่ต้องทำนะครับขี่เติมน้ำมันขี่ได้เลยตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบห้า ไอ นะฮะ เป็นอ่ามีโอร้อยยี่ห้า
ขอค่ะ
ตำหนิมีตรงนี้นะฮะนี่ แต่ว่าเครื่องนิ่มมากนะครับเอาไปใช้งานนะครับ ได้เลยคันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เค อาร์ ขายอยู่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าสนใจเหมายกผมก็ลดให้ได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น อ่าเวฟร้อยยี่ห้า เอส นะครับเป็นหัวเถิกตัวนี้ภาษีหกสามนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับอยากดูเครื่องตัวไหนทักแชทมาเลยอยากฟังเสียงคันไหนทักแชทมานะครับ อ่าขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจครับ พี่ถ้า ที อาร์ เค เอ อะไรวะถ้า เค อาร์ เท่ พี่ มาดูได้นะพี่ อ่านะครับ ถ้าสนใจคันไหนก็ถามนะครับ อันนี้เป็นชุดไฟแดชแล้วนะครับตัวนี้เป็นชุดไฟแดชแล้ว โอเคนะครับ อยากดูคันไหนก็ ทักแชทมาถามได้นะครับ หมื่นนิดๆครับทุกคันหมื่นนิดๆครับ อ่าอันนี้ เอ เอฟ ข้อใหญ่นะครับ นะครับ เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด เอ เอฟ ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้เป็นรถบนนะครับคือหมายว่าทำสีมาแล้วอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับแล้ว นะเป็นท่อม้วนนะครับตัวนี้เป็นท่อม้วนแล้ว ครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่แปลงดิสหน้า ตัวนี้ยังไม่แปลงดิสหน้านะ แต่ตัวนี้เป็นดิสหน้าแล้วนะครับซับส้ม ซับส้มนี้เป็นดิสหน้าแล้ว นะครับ เครื่องก็จะเป็นเดิมๆนะครับ รถข้อขายไหมครับพี่ขวัญหยอกขายครับ แต่ว่า รอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมจะประกาศขายอยู่ ถ้ามันไม่ได้ไปไหนอะนะ
คนดู
อ่า
คนดูกี่คน
คนดูสิบเจ็ดคนแต่ว่าตอนนี้แบตจะหมดอ่ะเดี๋ยวไปก่อน
ขอฝากร้านก่อนฝากร้านขนส่ง
ฝากร้านนี่เร็วๆเร็วๆ
ขอฝากร้านขนส่งนะคะใครจะขนส่งมอไซค์หรือขนส่ง
เออ อ่า